สวัสดีครับผม บ่าวพันธุ์พื้นเมือง
คือบ่เปิดแฟลช
บ่ได้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้ครับ แต่ว่ามีไฟอันนั้นแจ้งดีอยู่ บ่ได้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ ทางกาฬสินธุ์เด้ตอนนี้อยู่ที่ ที่อะไรครับผม
ว่าให้ถึก
ภูผาฮีภูผาฮี
ภูผาหิ
<laughs>
เออฮีหามีฮี
มา อ้าวฮอนกฮูก
เออ
สระอี
สระอี
ไม้โท
ไม่โทอ่านว่าหยัง
เออ
ฮี
ฮิ
<laughs> ฮิ ฮิ
มาจากภูผา
อี้อี้ อี้อี้
ผาภูผาหมีจังหวัด
อืม
ภูผาหมี
เชียงรายเนาะ
มีแล้วไม่ฮีอีก
อือๆ ๆ <laughs>
หมีหมี
ฮี
โอ้มันสับสน
มันสับสนเนาะ
โอ้ อันนี้แจ้งดีกว่า อืม
เออ
อืม <chuckles>
ยังหลายตัวมากๆมื้อนี้
เดี๋ยวครับ นี่อยู่ กะ
เนียนนี่แหละกินอะไรร้อนๆง่ายๆครับ
ก็สิเป็นอำเภอ ของดอยตุงพร้อมเดะครับ ใกล้สิฮอดดอยตุงแล้วเดะ อยู่ตรงนี้ครับผม แต่ถ้าไผสิมาเที่ยวมาตามรอยที่ผมมานี่ ได้การเลยครับ รับรองว่า มีเสียวอะ มีสนุก มีบรรยากาศดี ครบทุกรสครับผม
แบบ มัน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 สุดยอดเลยว่าเสียวแล้วกับ
อืม <chuckles>
อากาศโคตรดีแห้ง
ดีดีดี
อันนี้เป็น เป็นบ่อนกางเต็นท์นะครับ อยู่ อยู่ อยู่เทิง ภูเทิงยอดดอยเลยล่ะ
กางเต็นท์ฟรีพร้อมมีห้องน้ำพร้อมดีมาก
อืมนี่ครับ ฟรีเดะ
นะ
ไผแบบมาสายแบบ
แต่มัน
ลูกทุ่งบ้านบ้านคือซุผมนะ
บอกก็บอกเนาะ
อืม
โอกาสหน้าได้มากกะสิมาหม่องนี้อีกเนาะเพราะว่า
แม่น เราพาทีม
มัน
ทีมอื่นอื่นมาอีกก็ได้ จั่งซี้นะ
สุดยอดอีหลี
ผมว่าที่ ที่สุด หมายถึงว่าที่เคยเห็นขึ้นมาภูอั่น ไอ้ บ้านหยัง เว้ายากเว้ย ผาอี้ว่ะ
เอ่อ
เออ
บ้าน
<chuckles>
ผา ผาหยัง
ผาฮี
เดี๋ยว
เออ ๆ ผาฮี้
ผาฮี
<chuckles>
โอ้ย ผาหยัง
เอาเข้าไปเซิร์ชเบิ่งเอาเลยครับผม เพราะว่าสิเห็น
จังหวัดเชียงรายเนาะ
แม่นครับผม เข้าไปเลย
ผาหมีผาฮี
อืม
เออผาฮีกันแล้วกัน
แล้วก็ขึ้นมาให้สุดสุดคือซุผมนี่ล่ะ
กับ
ก็
มาเฮาอยู่จุดชมวิวกลางเต็นท์
อืม นี่ครับ เมนูเราสิเป็นเมนูอะไรครับวันนี้
จริงๆ ผู้ใดเว้าหยังก็สร้างเด้อ
นี่ล่ะ
ไปหยัง สมมุติว่ามีคนเห็นว่าผู้มึงคือกินทุกข์กินยากแท้หยังซี้นะ มันหาซื้อบ่ได้แล้วครับพอดีลงไปใจแบบ
มัน
อยากกินแนวดีๆอยากย่างหมูนั่นนู่นนี่เอาขึ้นมายามมื้อแลงแล้ว
เจ้าบ่ฮู้จักแนวร้อนๆแซ่บที่สุดแล้วนี่
มันหนาวครับ ตอนนี้อายุโอ๊ย
แต่อันนี้มาม่านี่หาซื้อบ่ได้เลยนี่
อืม
โคตรหาลำบากเลย
นะครับ ไปขายอยู่ลุบภูพู้นครับผม
แล้วก็ห่อหนึ่งบ่แม่นข้อยกินถูกๆเด้นี่
อืม
ห่อละเก้าบาทสิบบาทพุ่นเด้
<chuckles> เออ โอ๊ย ก็ตามนั้น
ตามมันไหนขี่ขี่รถลงไปซื้อเอาอยู่บ่หัวละหก
ไข่ก็บ่แม่นว่าถูกๆเด้อ
สามเอ๊ย
ก็ถือว่ากินของแพง
เออ
เออ แพงเดะ
แต่ว่า
อย่างแพงเลยล่ะ <chuckles>
อุปกรณ์เราเอามาเอาซื้อมาม่าก็ซื้อไข่เบิดหาเบิดหกร้อยกับน้ำ
อืม
เออ
เปล่าหกร้อยกว่าบาท
แม่นครับ
อืม
ครับกำลังสิต้มกินร้อนร้อนครับผม
เราบ่ต้องตีว่าค่าน้ำมันเนี่ย
ดังพอดีมันมีบ่อนดังไฟจักหน่อย บ่อนกางเต็นท์ล่ะครับ
แต่ผู้ใดจะหาผู้ใดจะขึ้นมาตามคลิปไอ้บ่าวเนาะขอ
กางเต็นท์
อืม
แนะนำว่ารถคุณต้องสภาพดีเนาะ
อืม
เพราะว่า
มันตันมันสูงมากเลย
มันเสียวมากๆอีหลีมัน
เสียวครับ สกายวอล์กอยู่ อั่นอันนั้น
ภูทับเบิกชิดซ้ายครับ
อืม
อีหลี
เพราะว่าทางมันแคบ
ภูทับเบิกยังมีไหลทางสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
จอดข้างทางได้
อืม
มันก็พอเซ่ลงห่างทางแล้วก็
ฮึบสุดยอดแล้วครับ
อืม
อืม ผมสิต้มนะสองหัวพ่อ
อืม อย่าว่าลูกศิษย์เฮา
อัน
ไว้แล้ว
บ่อันหมายถึงว่า ลิ้นมาได้แต่บังแต่อันนั้นนะสิ
อุ้ยบังโอ้ยใช้แก้วเฮา
อืมอืมมี
แต่ว่า
เว้ยอย่าลิ้นมา
อยู่เด้อครับเดี๋ยวแก่หนาวมีอยู่เด้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้มสูตรได้ไหมครับผมเด้อ
อืม
อันหมู่เจ้าถาซิมเด้ออย่า
เอามา
มันได้กินอยู่แล้วล่ะเออ
อย่า
ไอ้เบา
ขัดขืนเด้อ
นี่ครับมีแนวแก่หนาวอยู่เด้อ
อืม
คิดยังเดี๋ยวผมมีข้าวเหนียวว่าสิกี้เขาครับผม
แม่นใส่ไข่เด็ดเด่น
อืม
เดี๋ยวรอบมือเนาะ
อืม
ลงมากินเขาจะกีเลยข้อยว่าต้องมีอะเขามากีอัน กีข้าวเหนียวกีมันเผือก
ลองลอง search เข้าไปเบิ่งเลยครับเพราะว่า อิหยังเกาะ
ภูผาหิ
บ้าน
ภูผาฮี
<laughs>
มันสูงสูงกว่า
มันสิใกล้สิฮอดดอยตุงพร้อมแล้วครับเดี๋ยวนี้
ภูผามีอุ้ยฮอดดอยตุงนี่คือแบบที่สุดอะ
อืม
ดอยตุงมันจะลงโนนไปอีกแต่ภูนี่มันสูงที่สุดละ
อืม
เอาตอกได้พร้อมกันสูตรผมนะตอกได้พร้อมกันระดับแก๊สอ่ะ
บ่
อืม
จริงๆ
มัน
ตอกปุ๊บดับปั๊บ
มันสิบ่คือปวดบ่ไอ้บ่าวให้ไปกินไข่สดๆนี่
อย่าผ่าเลย ใส่อันนี้ก่อน อย่าผ่าตอกใส่เครื่องมาก่อนจังตอกมานะ อันนี้สูตรไอ้ไม่ครับผม
บ่อันไม่อัน
สูตรนี้ผู้สาวอยู่น้ำสองปีเด้อบอกไว้ก่อน
บ่ไม่อันไม่ลูกชิ้นเฮาเอาไปทิ่มไปใส่เบิด
ดูเฮ็ดหยัง
เขามากหลาย
มักสุดนี่
แม่น
อืม
อยู่น้ำสองปีพวกนี้นี่ใส่ ปีที่สามเขาเหลืองเบิดเขาได้หนี
บ่
คือเป็นหยังคือเหลือง
เหลืองเลยกินแต่มาม่าเนาะ
บ่เพราะว่ามันเห็นอื่นเขา
<laughs>
อย่าไปหักโหม
ก็คิดไม่ทันเลยอ่ะ
อย่าไปหักโหมเขาหักหลายเด้อ
เออก็เรียกว่าเจ้าเจ้านำเขาหลายโพด
บ่กินแต่มาม่าเหลืองเบิด
อันนี้เป็นเบ้ามุกคือเสียมุกมุกมุก
อ่า
ผู้บ่พ่อเนี่ยต้องใส่อีกห่อนึง
ให้ให้
แต่อีกรู้สึกว่าจะหิวเพื่อนหรอวะ
อืม อากาศมันเย็นเฮาต้องสดร้อนนะ
ผมซื้อ มีน้ำ
เอาปลากระป๋องใส่พร้อมไหมนัวคัก
บ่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 กิน
มีน้ำมีไข่แล้วก็ มีปลากระป๋องมีมาม่าเบิดหกร้อยกว่าบาทครับผม
อืม อืม
หกร้อยกว่าเนาะ
เออ
มันของแพงได้เฮากิน
อืม
แล้วก็ส่วนสิแบกขึ้นมาหารถได้ นี่ลูกผู้เลยครับ
เกือบตาย
บ่แพงเด้เนาะเฮ้ย
เพราะว่าคลิปไอ้บ่าวคลิปคลิปที่แล้วมันบ่
ยิ่งไกลยิ่งแพงเนาะ
อืมอยู่ได้เออไม่คลิปที่แล้วผมถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับอืม
ยิ่งไกลยิ่งแพงเด้ ถ้าเราขี่ลงไปเราแฮ่งจะหมดหลายกว่าหั้น
อืม
โอ้แต่ขี่ขึ้นมาก็เสียวบ่แห้งแล้ว
แม่นเทิงเสียวเทิงเสียเวลาเทิงค่าน้ำมัน
บ่คนเชียงรายหรือว่าคนทางเหนือเขาสิฮู้ดีเนาะ
อืม
อ่ะ อ่ะตอกใส่ตอกใส่ผู้ละคนแล้วก็ปิดแก๊ส
นั่นเป็น
ถือว่าเราโชคดีเดะเรามีไอ้มาพ้อพี่ๆทหารเพิ่นรู้จัก
เอาต่อแล้วบ่
อืม
อ่ะ
โอ้ย เอา
โอเค โอเค
จัดไป
โอ้ฟองหน่อยจน
เอาลงเลยกีเลยนี่
อ่ะปิดแก๊สเลยปิดแก๊สเลยปิดเลย
เอ้ย
สูตรผมบ่แซ่บให้เตะปาก
ตีก่อนได้บ่ครับ
เตะได้ แต่กินแล้วแซ่บเลยสัตว์
เอาบ่แซ่บกูให้คันเตะแล้วไผสิว่าแซ่บเนาะ
ว้าย เตะแล้วให้บ้านแซ่บเนาะ
<laughs>
อ่ะ
อยากให้เห็นอยู่ครับมันมันมันเสียวแล้วก็สูงสูงมากๆ search search เข้าไปหาเลยครับ
โอ้ยมัน
search search ลองเบิ่งเลย
พลาดบ่ได้ในการขับรถ
อืม
อืม
ในตอนที่ผมบอกในเบิ่งในคลิปพร้อมกับ search หาเบิ่งลองเบิ่งครับผมว่ามัน โอ้หมู่บ้านนี้มันมีจริงๆอยู่อยู่บนภูเขาครับผม
อืม
อยู่สูงคัก
เท่เด้อนี่
เทเลยครับผม ได้ใส่ปลาแดกไหม
ไม่ใส่
บ่มี อ่ะ เจ้าอยู่ว่าว้าวคือแซ่บใช่ป่ะ
ได้รับไม่ตะเกียบเฮา
อ่ะ
จังว่าพากัน
ว่าคือเอาไปซับกันล่ะ
นี่ข้อยเห็นพากันโยนถิ่มนี่ข้อยเหลียเหลียไว้ของข้อยเด้อนี่ ข้อยสิเฮ็ดจั่งซี้นี่
เออแม่นแล้ว
เนี่ย ข้อยไว้หลายอยู่เดะบางคนอาจสิถิ่ม
เดินเลย มันเสียบไปยัง
เนี่ย
โอ้
ส่วนก็เสีย
โอ้พี่เดี๋ยวเห็นแล้ว
โอ้เออคอยเอาไปไว้หม้องหันอยู่ซ่อนพร้อม
โอ้ยมันอยู่ในพุ่น ลุกนี่ไปลุก
อื
น้ำมึงอยู่บ่
มนี่ครับ
มันจั่งสิเย็นนะ
ถึงจะเป็นอาหาร อาหารที่เคยเห็นเคยกินดูแต่ว่าถ้ามาเที่ยวตรงนี้
ลูกเอาน้ำให้พ่อหน่อย
นี่แหละคือเมนูหลักเลยครับผม อีหลีเมนูหลัก
น้ำ
เพราะว่าเจ้าเขาจะไปซื้ออีหยังมันค่ำแล้วแล้วก็แล่นสุดละหุกความครับเพราะว่าอยู่นี่เขาจะปิดด่านหกโมงครึ่งนะครับ
แม่น
หกโมงแลงครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีอืม
นิดเดียวของ
บ่ให้อัดมึงสดน้ำก่อนกูรับประกันเลยว่าแซ่บ
เอา เอาไปใกล้ๆดิ
อ้าว อ๋อบ่ต้องไปไกลๆบ่
บ่เออนั่นแหละเพราะ
ฮ้อน
อ๋อ
เฮาซุ่มเฮาบ่เฮ็ดซุ่มนะ
ฮ้อนฮ้อน
อันนี้เมียสดร้อนๆโอ้ย
อืม นี่ครับกับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ประมาณสิบหกองศาครับผม แต่ว่าเฮาต้อง
สิบหกองศานี่คือความร้อนหรืออันหนาวครับผม
หนาวบ่อัน
บ่นึกว่าเป็นความร้อนของมา
กาย หมอกลงเต็มพื้นอยู่นี่
บ่อัน ผมแนะนำหันจะมาเที่ยวแบบภูเทิงดอยเทิงอันนี้ อย่ากินเบียร์อย่ากินหยังครับผม
ใช่เราอย่างเดียว
เหล้า มันจะอุ่นเนี่ยเอาเลยครับเอาเลย
เอาเลยครับผมตูจะไหม อืม
นั่นเขาต้องกินไม่ต้องเป่าครับผม
เป่าเนี่ยเด้อ
<laughs>
มื้ออื่น
อืม
อืมแต่ว่า
บ่แม่นว่า
น้ำนัวบ่
อาหารที่อันนี้เด้ครับ
นัวๆ
บ่มันมันนัวเอง
บรรยากาศมันได้ครับผมแต่ว่า
เพราะว่ามัน มันนัวด้วยน้ำไข่ไอ้ที่บ่สุก แต่มันสุก
ผมอยากกินเนื้อ
อืม
ผมอยากกินเนื้อย่างอยู่แต่ว่า
เขาบ่ขาย
เวลามันจังจ่อมันเขาเจ้าบ่ขาย
ถ้ามึงกินเส้นมึงยังแซ่บมึงกินแล้วบ่อยากหยุดสูตรนี่
อืม อืม
จริง
อืม
ถ้ากินแล้วมันบ่อยากเซา
อืม
อืม
แม่นบ่
นี่ครับ
มึงสิมีความรู้สึกซั่น
สังเกตเบิ่งอะไรครับผมไอ้ใหม่เป็นคนมีเนื้อมีนวลเขาต้องใส่เสื้อแขนยาวนะครับผม
น่ะเห็นบ่ซดน้ำ ซดน้ำ
อ้าย
ไอ้อาร์ตคือกัน
อีเตยซด
แม่น
เออ
ห้าห่อไข่อีกห้าหน่วย
เพราะว่ามัน มันหนาวครับผม
เรียนครับ
มันแซ่บ
พี่ก็เบิ่งแต่พื้นน่ะ
สูตรนี้แซ่บ
พื้นเปียกเบิดเลยครับเดี๋ยวนี้
มัน เปียกมันคือแบบหมอกมันลงหนัก
อืมนี่แหละครับมันอาจจะบ่เห็นดอกตรง
มันเปียก ไม่เห็นหรอก
มาไอ้บ่าวตากล้องมาสิ
เอาไอ้ใหม่ บ่ไอ้ใหม่เอา
บ่
ใกล้ๆเลย
หักหักครับผมพอดี
บ่มัน
หักก็ได้
หัก
บ่ฮักบ่ฮักบ่ฮัก
จะจะเอาทางตู้ไหม
นี่
มันจะมาแทงปาก เออ
บ่เป็นหยังผมใส่ตัวนี้ก็ได้โอ้ได้การครับ
บ่ จึงเห็น เออ
อย่าฝ่าอย่าฝ่า
อย่าวางเด้
อ๋อ
อย่าพังดิ
จะบ่ได้กินเด้ เอาได้การคือเก่าล่ะ เกียบเป็นบ่บ่ได้บอกกันแต่เมื่อกี้นี้
ส่งเสียงออกมาแล้วนะ
เออ
จิ้มแท้แล้วมั้ง
ฮ้อนหลายติ ตอนหนาวกินร้อนมันแซ่บแท้เนาะ
แซ่บ
มันบ่มีสิไปซื้ออีกอะเด้
แม่น
อ่ะ
ที่จริงผมไปซื้อมันแทบเบิดแหละครับผมลูกค้าก็หลายๆคนมาเที่ยวหลายอีหลีครับผม
อืม แม่น
คนเยอะอีหลี
มันเป็นช่วงวันหยุดเนาะ
บ่มันมันทำงานล่ะแต่ว่า
อืม
อืม
ไปจำสูตรได้เด้อ เฮ็ดตามแซ่บบ่
เคาะ
แซ่บแซ่บไอ้
อืมเคาะไข่ติ อ้าวโอเค
เจ้าต้องเสียมาก่อน
อืม บ่แม่น ผมก็มันจักสิเว้าจั่งใดเพราะว่าบรรยากาศอยู่เทิงภูเนี่ยนี่ล่ะเมนูเมนูที่แซ่บที่สุดแล้วครับผม
มันได้กว่าอยู่ เอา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 
นะ อืม
มันจะมีสูตรผม
อืม อืมเอา
บรรยากาศไม่แซ่บอะผมไม่
โอ้
อืม
ขออนุญาตสูบ
อาหารแซ่บ
บ่ต้องเป่า
อืม อืม <chuckles> บู๊
ส่งใส่ต่างเนี่ยเนาะ
ย <laughs>
อืมได้
แม่อีหล่าคิดแบบ
สูตรผมน้ำแซ่บเลย
มันก็ได้
นี่ครับเอ่อเต็นท์ของไอ้ไม้ครับผม
อืม
อ้าหอม
ลูกสาวเพิ่นนั่งถ่าย
อืม
อะไรพวกหอมมันใส่อะไรอาจ
อืม
เออ
เหมือนว่าทำมาสิผมเฮ็ดสูตรนี่
แม่น
อืม
เขากินเบิ้ลหาหัวใครหาหน่วย
อืม
อืม
เรื่องจริง
เดี๋ยวเด้อผมซิมน้ำก่อนนะ
มาเอาของมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ให้เพิ่นไปเองอ่ะ
เดี๋ยว บ่อันซิมน้ำมาซิ
มันกล่องเพิ่น
เดี๋ยวจะกินเส้นอยู่
แซ่บอีหลีบ่าว
อื
โอ้มันร้อนเลยแหละ
ม
ขออนุญาต
เป็นไหน
มันสิหนาวอ่ะ
<coughs> ได้การ
แซ่บบ่ โอเค เอาพริกลาบมาแล้วสดลงมา
เป็นไร ว่างไว้เสียบ่
จักอย่างอีกบาทนึงอ่ะ
อืมให้ได้ร้อนๆจักหน่อย ไฟร้อนๆเดี๋ยวผมหา
เจ้าเทใส่แล้วก็เจ้ากินต่อเด้อ อยู่หั่นละ ถุงนี่ละ
แต่ว่า ภาพมันต้องได้ยามเว้น
อยู่ถุงปลากระป๋องไง นี่
มันภาพได้จังยามเว้นมันจังคัก
มาเด้อ
เออ เออจับอันนั้นเอารถ
เอาเลยป่ะ เอาเลยป่ะ
อันนี้เขาเอิ้นพริกหยังเนี่ย
หนึ่งสองเอาเลยเด้อพริกลาบ
อันนี้เขาเอิ้นพริกลาบเหรอ
อย่าฟาดเด้อหนึ่งสอง
อ้าว อันนี้มาลาบบ่คือเอา
เอาพริกลาบ
พริกลาบครับผม
มุมนี้พิมพ์โอ้
อืม
ผสมหม่าล่าด้วยครับผม
อืม หอมผมมักเลย ไอ้พริก ภูผาอี้เนี่ย
โอ้ มันมันมีบะแขนมันมีบะแขน
ฮี่เนี่ย เออเออ อืม อืมมัน <laughs> มีแต่บักพริกที่บาดที่นี่
เดี๋ยวมันดีดตามึงเด้อ
<laughs>
อือหือ
เนี่ยเขาไปอยู่เกาหลีมาการสูตรคือการแซ่บ
แม่นถือว่าแซ่บนะอืม
เอาอีนี่ห้วย
กดโรยนี่เด้อ
อืม
บ่อยากถูกตั๋ว
อืม
อืม
ต้องชิม อือ
คุณต้องใส่อีกอะอีหลี ต้องมาซื้อผักพริกอยู่นี่เด้อครับเด้อ
เด้อ
โอ้ผมสิซื้อเมียอีกอยู่หรอกจักสิบถุงอยู่ยี่สิบถุงอยู่เบิดแผงก็ได้
มันแซ่บดิ
อีหลี เออมีอันบักแขวนด้วย
อืม
ซื้อเป็นอันอันพุ่นละ เบิดอันนั้นพุ่นละ อืม อย่าลืม
ใส่พริกนี่แซ่บติ
แม่นเอาลองเบิ่งเลย อืม เจ้า
อื
ดูดเข้าไปคำแรกเจ้าสิได้ได้กินเลย
ม
อีหลีเว้ย
พี่น้องชาวเหนือ
อืม
ต้มมาม่าแล้วเอาพริกลาบมาใส่เด้อ
แซ่บหลายอยู่
เออนี่นี่
โคตรแซ่บแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
มันหอมจั่งใดบ่จัก
มันหอม
โอ้ยผมไปซื้อเมียบ้านครับผมผมสิซื้อเมียกาฬสินธุ์เลยล่ะอีหลี
ซื้อเอาใส่อีกเอาใส่อีก
<laughs> บ่ บ่ได้เว้าเล่น
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
เออมันหอมเลย
ใส่จั่งซี้เลย
อืม
อ้าวนี่ล่ะ
โอ้ โคตรแซ่บเลยเดี๋ยว
คนบ่กินเผ็ด
อันนี้
มื้ออื่นใส่อีกสิต้มมาม่าอีกคือ
จั่งกินเผ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิ
เก่า
ผมสิซื้อเมียบ้านหมดล่ะเอาอีหลี
มื้ออื่นถ่ายคลิปต้มมาม่าอีกคือเก่า
แม่นจะไป เฮาสิไปอยู่ไสเนาะ <laughs> แต่สต็อกผมซื้อมาไว้เรียบร้อยแล้วอืม
โอ้แซ่บ
แซ่บ
เนาะพริก
เข้า
อืม
ลาบแม่งโคตร
กันอยู่พริกลาบ
มาลาบ
แซ่บเลย
ชิดซ้ายเลย
ชิดซ้ายเลย
นึกเออแซ่บเลยเนี่ยว่ะ
เออ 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 เพราะว่าดูดเข้าไปคำแรกเลย อูมามิเด้อล่ะ คุณไปเรียนทำอาหารที่ไหนมาเร็วๆ
อืม
เออแม่นอันอันนาคเด้แม่นอันนางนาคเด้
อยากกินเบิดโอ้แซ่บ
อ๋อกินโลดกินโลดข่อยได้การแล้ว
เอาสรุปแล้วคือแซ่บกว่าหมู่เลยพริกพริกพริกลาบเหนือ
อืม อืมอืม พอดีเลยก็อยากเฮ็ดเป็นถุงละสิบบาทครับ เนี่ย ถุงสิบบาท
โอ้ ซื้อจักร้อยถุง
มันจะผสมมักแผ่นเออคือแล้วข่อยสิซื้อเมีย เมียไปเป็น สต็อกเลยล่ะ
มาม่าโคตรแซ่บเลยว่ะ
แม่น
อาหารภัตตาคารนี่เลย
ร้อนร้อน
ผมอยากให้
กินกับบรรยากาศหนาวๆนี่
ผมอยากให้มาใช้ชีวิต
เอาจงให้บ่าวกินได้มันสิสดบ่ได้ไอ้เหนียว
โอ้ยเราสิต้มอีก
โคตรแซ่บเลย
อืม
แม่งเลย
อึ๊บ
มันกินร้อนร้อนเนาะอ้อก่อน
บ่บ่คิดว่ามันสิแซ่บขนาดนี้
แก้หนาวเด้อนี่
วะบ่าว บ่คิดว่าพริกลาบเหนือสิแซ่บขนาดนี้นะ
อืม เบิ่งเด้อบัดที่นี่ ผม
ผมสิเทให้บ่าวแซ่บอีหลี
แม่นครับ
บ่สิต้มมื้ออื่นอยู่เทหลายบ่ได้
อืมเพราะว่า ทางลงไปซื้อไม่ลำบากอีหลี
อืม บ่แซ่บ
อืม
มาตำพริกใส่บักแคนบ่วะ
แม่นขั่วที่ว่าสิขั่วใส่น้ำกันเลย
เอาคั่วคือจั่งอั่น
แล้วมาตำเอ้ยใส่น้ำกันเนาะ
อืมแซ่บแซ่บ
อืม ได้การอยู่ นี่ครับ อีหลี หมาล่ายังยังบ่สู้อันนี้บ่ได้ครับผม
โคตรแซ่บ บ่ ผมเฮ็ดสูตร
แล้วแต่ผู้มักเหรอวะก็หมายแบบเดี๋ยวว่า
ไข่ผมมันสูตรได้การแล้วแต่ว่าบวกกับพริก
อืม
ญ้องเจ้าของคือเก่านั่นแหละ แซ่บเนาะแซ่บอีหลี เบิดฮอดน้ำครับถ้าเบิ่งเด้อ
อืม
เราเฮ็ดจั่งใดสิก่อไฟเดี๋ยว เฮ็ดก่อไฟก่อน
แซ่บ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 เนาะ
อืม
แต่ว่าบรรยากาศตรงนี้โคตรหนาวเด้อบอกไว้ก่อน
ตอนนี้ผมมีแนวอันนั้นซื่อๆเด้ครับ มันเลยร้อนร้อนในกาย <laughs> ร้อนข้างใน
โอ้แซ่บบี
อืมมันมันดูดเข้าไปแล้วมัน
มาม่าแซ่บสุดในชีวิตเลย
โอ้ต้องมากินที่ที่อะไรหมู่บ้านผาอี้
ผาหี
ไป
<laughs> เออผาฮี้
ผา
นี่แหละครับ ในการเลย
เขาบอกง่ายกับผาลามกนะครับ
ไม่ลามง
เออเดี๋ยว
อืม เออบังกล้องเขาทำไม
โอ้ขอโทษ
โอ้ไอ้ไม่บริไม่ได้โม้แล้วครับผม
โอ้แซ่บเลย จำไว้เด้อ พ่อแม่พี่น้องชาวเหนือเนาะ
ให้บ่บ่ให้
ที่รับชมคลิปไอ้บ่าวเนาะ
ให้ให้ตามมันคลิปที่ผมเลยก็ได้ครับผม
เอามาม่าไปต้มใส่กับพริกลาบเด้อ
อืม <laughs> เสียบบ่เสียบแล้วเนาะจนสิเบิดล่ะเบิดอีหลีล่ะ
ว่าเฮาคนอีสาน
อืมได้มาซิมพริกลาบของ
บางที่ บางอย่างถืกปากได้ก็กิน
ถือว่าโอเคแล้วเด้อืม
ถืกปากบ่ได้ก็บ่กินแต่อันนี้มันโคตรแซ่บกว่าอาหารอีสาน
เพราะว่าเป็นอาหารที่ ดีที่สุดของ อยู่
คนทางอื่นมากินยังแซ่บอ่ะคนเหนือบ่ต้องพูด
บ่ผมบ่ได้เว้าถึงว่าเป็นอาหารที่อย่ามองข้ามนะครับผมมาอยู่ จุดตั้งเต็นท์อยู่ตรงนี้ อย่ามองข้ามเลยล่ะ
เรามากางเต็นท์มันต้องอย่างเงี้ยไข่กับมาม่านี่
ไข่ ไข่ มาม่าแล้วก็พริกลาบครับผม อืม
ที่ลาบเขาแซ่บซื้อเปล่า
อยู่ อืม แล้วก็ขึ้นมาสิมีด่านด่านทหารนะครับเด้อมาตลอดทางอืม
เปรียบเทียบเป็นชูรสเลยเหรอพริกพริกลาบเขาเนี่ย
อืม
คอยเดานะ
อืม
แซ่บดี
พอเราไปเราจะเป็นพระตำหนักดอยตุงเด้
แซ่บมากเนาะ
นะครับ
แซ่บอยู่
ดอยตุง อืม
อืม
อ๋อ
อืม
อย่าเพิ่งอย่า
<chuckles>
สดมึงดู
เอาไว้ก่อน
สดอยู่อย่าเพิ่งเดี๋ยวดังไฟเอาบรรยากาศก่อน
ปั้นขอตากู
อืม
เหลือนั่นน่ะกำลังดังอยู่
<chuckles>
โอเคอยู่ดีไม่แห้งแซ่บดี
แซ่บแซ่บแซ่บอีหลี เดี๋ยวจะ
โอ้แซ่บมาก แซ่บดีเบิดเลย
นี่
เราต้องกินเราต้อง
เนี่ยกินเบิดเบิดเนี่ยฉันต้องการแค่แสงไฟต้องการความอบอุ่น
อืม เรากินร้อนๆล่ะ มันแบบ มันก็ อุ่นในร่างกายแล้วก็ความแซ่บพร้อมครับผม
เนี่ยนะ เนี่ย
นี่แหละครับ คือเมนูอันดับหนึ่งเลยล่ะ หมายถึงว่า
โอ้แซ่บดีพริกลาบเลยชื่อเลย
ถ้าเรามาแต่เว็นก็แม่นอยู่ครับผู้ผมมาค่ำแล้วก็เลือกเลือกได้แค่มาม่ากับไข่กับ
เพราะว่าร้านเขาปิดหมดแล้ว
ปลากระป๋องแหละครับ แม่น ต้องมาแต่ แต่บ่ายสามก็ได้ครับ มามาฮอดแถวเขตบริเวณนี้มันจั่ง
กว่าจะหาถ่ายรูปเนาะ
แม่น
มันวิวสวยมากเลย
ได้วิวดี วิวดีครับผม ได้บรรยากาศพร้อม โคตรได้เลยล่ะ จักสิบอกว่าจั่งใดครับผม
แซ่บเลยแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวจั่งรอชมตอนมื้ออื่นเช้านี่ครับ เต็นท์ที่ผมสินอนก็เลย นี่เป็นเต็นท์ของไอ้ใหม่ครับ
แซ่บไปดิ
อืม
ครับผม
โอ้ยแง่แง่นอนเลย
อืม
อยู่ดีมีแห้งเด้อเพื่อนพี่น้องเฮ็ดสูตร
อืม
แง่
นี้โอ้โคตรแซ่บเลย
อืม
โอ้ย
ที่จริงมันบ่เห็น
กูให้คนหนีไปดิคนใส่ไป
ผมสิพาย่างไปเบิ่งหลายหลายหม้องกว่าหั้นอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่เห็นบรรยากาศปานใดแต่
มืดแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นคลิปต่อไปเนาะ
แม่น คักคักอืมได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ต้มมาม่าแซ่บเสือเป็นเงินไหลาย
แซ่บเสย อ่ะพบพอกันไหมครับ ค่ำคืนนี้หลับฝันดีกันทุกคนครับ
สวัสดี
ครับอยู่ดี
อืม
ครับ
มีแห้งเด้
สุดยอดนะครับ
บ๊ายบาย
อ
เดี๋ยวพากันไปนอนนอนในเต็นท์แล้วครับผมกางเต็นท์นอนกัน
เราจะไปรอกองไฟ ซึ่งเขาจะมานอนกองไฟ
มันเป็นลานนอนเต็นท์กันนะครับ
สำหรับผู้ใดคอมเมนต์ถึงผมเดี๋ยวผมไปคอมเมนต์ใต้คลิปนะ
อืม
เนี่ยหน้าหนาวเราต้องมีผิงไฟเอาเปิดเพลงผิงไฟอยู่แบบนี้อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดต่อไปเดี๋ยวไปดู
เนี่ยต้องผิงไฟอ่ะ
ไลฟ์สดกันต่อ อืม
เอาหมวกมาหันมาใส่
อืม
กูยันไข่อ่ะ